ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับวันหยุดยาวเราก็เปิดทริปการเดินทางท่องเที่ยวกันอีกแล้วครับครั้งนี้เราจะไปกับ Haval ครับแล้วก็เป็น Jolion แม่น้องสุดท้องคันล่าสุดของเขานะครับ รถที่เป็นไฮบริดอีกคันหนึ่ง น่าจะเหมาะสมมากๆสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับซึ่งเราก็วางเป้าหมายกันไว้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอนครับครั้งนี้ก็เป็น Family Trip อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ สำหรับสมาชิกของเราที่จะเดินทางกันนี้ก็อยู่หลังกล้องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับนี่ก็จะเป็นอย่างที่บอกนะฮะ Haval Jolion คันนี้เนี่ยต้องเหมาะสมกับการเดินทางมากเพราะว่ามันเป็นรถไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งก็ รวมกันแล้วเนี่ยเขามีกำลังถึง190แรงม้าแต่ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความประหยัดเนี่ยนะครับเราจะได้รู้กันว่าทริปนี้เนี่ยกับการเดินทางครั้งนี้เนี่ยนะครับมันจะประหยัดให้เราได้ขนาดไหนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเราได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่เขาอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับว่าแต่เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
พร้อมครับ เอาอันนี้แหละจุดหมายปลายทางของเราครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากไปเกาะเต่าชุมพรนะ น่าจะได้เจอกับบรรยากาศสวยๆงามๆนะพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมก็เชิญตำแหน่งคนขับเลยครับ เจอหน้าเจอตากันหน่อยเจอหน้าเจอตากันหน่อยนี่แหละครับไปทำหน้าที่พลขับ
ได้ครับ
แล้วก็ ที่สำคัญมากไปกว่านั้น นะเรายังมีสมาชิกอีก นะที่จะมาร่วมทริปของเราไป
สองคน
โบกมือทักทายกล้องหน่อย พร้อมพร้อมพร้อม
โอ้ยชักร้อนแล้วผมว่าเราปิดซันรูฟกันดีกว่า ปิดซันรูฟครับ
ได้เลยค่ะ กำลังปิด
เรียบร้อย
Haval Jolion พาคณะของเราโลดแล่นเดินทางไกลมาในทริปนี้อย่างประทับใจกันครบทุกคน น้องเบลทำหน้าที่ด้าน Entertainment เธอก็สบายใจเหลือเกินกับการเลือกเพลงผ่านบลูทูธที่เชื่อมเข้าอย่างสะดวกสบายในระบบ iOS ของเธอ โดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมด เพราะมีช่อง USB ให้ชาร์จมากมาย แถมมี Wireless Charger ให้ด้วย ซอฟต์แวร์ของระบบนำทางก็ใช้งานได้ง่าย มีความเสถียรไม่น้อยไปกว่า Google Map ในโทรศัพท์ที่เรามักคุ้นเคยกับการใช้งานในทุกการเดินทาง เรียกว่าวางใจกันได้เลยทีเดียว ไม่หลงและคำนวณเส้นทางระยะเวลาการเดินทางได้แม่นยำเป๊ะๆ ส่วนพี่นัททำหน้าที่ผู้ขับส่วนใหญ่ของการเดินทาง เขาก็ถูกใจกับระบบช่วยเหลือของผู้ขับอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อทำความคุ้นเคยกับเกียร์อัตโนมัติแบบแป้นหมุนวงกลมที่คอนโซลกลางได้แล้ว และใช้ระบบ Adaptive Cruise Control จนชินมือแล้ว Jolion ช่วยผ่อนคลายในการเดินทางได้อย่างมาก ด้วยระบบที่เข้ามาช่วยขับ ช่วยเตือน จนถึงช่วยเลี้ยวไปตามเส้นทาง ผมเองก็เห็นด้วยเช่นกัน และยังต้องยอมรับว่าการควบคุม Jolion นั้นหนักแน่นมั่นใจ แม่นยำเหลือเกิน เรียกว่าไม่ผิดไปจากรถยุโรปอย่าง BMW เลย เช่นเดียวกับการทรงตัวของรถด้วยช่วงล่างแพลตฟอร์มเลมอนใหม่นี้ ก็ดีเหลือเกิน จะมีที่เราเห็นตรงกันก็คือเสียงเตือนของระบบต่างๆนั้น เมื่อใช้งานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถในมุมบอดด้านข้าง หรือใกล้รถคันหน้ามากเกินไป คล่อมเลนอยู่ โดยเฉพาะในช่วงที่มีรถมากๆนี้ออกจะมีอาการน่ารำคาญไปสักนิด ทั้งๆที่พยายามจะลดเสียงให้มากที่สุดแล้ว แต่ก็ยังดังอยู่ดี ส่วนเครื่องยนต์ไฮบริดนั้นช่วยได้มากเหลือเกิน ในเรื่องของอัตราเร่ง ที่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยทำงานให้รถออกตัวแซงได้ดีมากๆ เรียกว่าเราสองคนที่ช่วยกันขับชอบใจกับ Jolion มากเลยทีเดียว ส่วนคุณนายของผมนั้นให้ความเห็นในฐานะผู้ใช้บริการนั่งด้านหลังตลอดการเดินทางว่า นั่งด้านหลังนั้นกว้างขวางสะดวกสบายมาก ห้องเก็บของด้านหลังก็กว้างขวาง ใส่ข้าวของเดินทางได้อย่างมาก เต็มพิกัด แถมยังมีพื้นที่พอที่จะซื้อของฝากกลับบ้านได้อย่างมากมายเลยทีเดียว ข้างหลังนี่ถูกแชร์พื้นที่ไปสำหรับเก็บ แบตเตอรี่ ในด้านหลัง ช่วงนี้ ยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับสำหรับรถพวกนี้ ก็จะเป็นชุดคิดสำหรับ เมื่อเกิดยางแฟบยางแบนนี่ก็จะมีชุดคิดสำหรับเติมลมยาง เป็นไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าสามารถต่อเข้ากับ ระบบไฟฟ้าของรถ แล้วก็เติมลมด้วยมีเกพร้อมสับเรียบร้อย ในกรณีที่ยางรั่วยางซึม นะก็จะมีน้ำยา น้ำยาเคลือบ นะครับ น้ำยาเคลือบ อันนี้ก็ใช้ได้เลย นะฮะเคลือบข้างในเติมเข้าไปในล้อก็จะไปอุดตามรูรั่วต่างๆพวกนี้เนี่ย นะใช้งานได้เลย ก็เป็นการเซฟพื้นที่ไปสำหรับยางอะไหล่ซึ่งต้องใช้พื้นที่มากพอสมควรก็มาใช้ชุดคิดพวกนี้แทน แต่ถ้าเกิดยังต้องการบรรทุกสัมภาระเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะ ได้ มีหูไว้สำหรับดึงพับเบาะลงไป ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่สำหรับบรรทุกสัมภาระได้มากขึ้น ทั้งสองด้านเป็นแบบ 60-40 Jolion ก็พาเรามาถึงหน้าท่าเรือ เร็วลมพญาซึ่งก็เป็นท่าที่เราจะข้ามจากตรงนี้เนี่ยไปที่เกาะเต่านะครับแต่ว่านี่เขาจะมีบริการสำหรับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายเพื่อที่จะทิ้งรถไว้แล้วเราก็ไปเที่ยวกันบนเกาะเต่านี่นะครับถึงแล้วไป เกาะเต่าปลายทางการเดินทางครั้งนี้เป็นเกาะในอ่าวไทยอยู่ในพื้นที่อำเภอพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่เรามาขึ้นเรือกันที่ชุมพรเพราะใกล้กว่าใช้เวลาเดินทางบนเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่จุถึง400ที่นั่งประมาณ2ชั่วโมงก็ถึงสวรรค์ของนักดำน้ำที่ขึ้นชื่อของโลกย้ำเลยนะครับว่าเกาะเต่านี่ติดอันดับ1ใน5ของโลกที่นักดำน้ำจะต้องมาก่อนหน้านี้เกาะเต่าจะมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวกันเกือบ 100% จนกระทั่งโควิดมานี่แหละครับนักท่องเที่ยวชาวไทยถึงมาเที่ยวกันพอประทังไม่ให้เกาะเต่าถึงกับร้างไปเลยช่วงเวลาที่เรามาเยือนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันคึกคักบ้างแล้วทำให้เกาะเต่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาถึงแม้จะยังไม่ฟื้นฟูเต็มกำลังก็ตามแต่แน่นอนละครับสวรรค์ใต้น้ำความงดงามของทะเลไม่ว่าจะเป็นรอบๆเกาะเต่าหรือบริเวณใกล้เคียงก็มีเกาะนางยวนซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่มีสันทรายเชื่อมต่อกับเกาะเต่าในลักษณะเหมือนทะเลแหวกเป็นแหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยสุดๆประทับใจชาวคณะของเราเหลือเกินเลยครับบอกได้เลยนะครับว่าความงามของธรรมชาติท้องทะเลไทยนั้นไม่มีทางเป็นอันดับ2รองใครในโลกเลยทีเดียว การเดินทางของเราครั้งนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับกับท้องทะเลไทยซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งถึงแม้อากาศจะค่อนข้างร้อนในช่วงเวลาประมาณสงกรานต์เนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผู้คนก็อย่างที่บอกเริ่มหลั่งไหลไปเที่ยวกันบนเกาะเต่าเนี่ยนะครับเห็นว่าคนไปเที่ยวกันเยอะมากเลยเป็นช่วงเทศกาลแต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าฟื้นฟูกันมากันบ้างแล้วนะครับสำหรับผู้คนที่เดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินี่ก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแยะเลยนะครับนี่ก็เป็นมิติหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับทริปนี้ก็มีความสุขเช่นเคยนะครับสำหรับการเดินทางกับ Haval Jolion ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับเขาพาเรามาอย่างสะดวกสบาย ตลอดเส้นทางการเดินทางเอาละครับได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับไปกันได้เลยครับ ไปแล้วครับ อ้าว คนขับรถยังไม่ได้ขึ้นเลย
โอเคครับ ไปครับ ไป
พร้อมพร้อมพร้อมนะ
ไปครับ
อ้าวไป